flashdrive ราคาถูกกับราคาแพงนอกจากเรื่องความจุมันต่างกันตรงไหนบ้าง ตัวแรก Kingston หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ผมซื้อมาในราคา สามร้อยห้าสิบ บาท ส่วนตัวที่ สอง คือ Silicon Power สองร้อยห้าสิบ กิก ราคา หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท หลายคนคิดว่าทั้งคู่เนี่ยคือแฟลชไดรฟ์เหมือนกันนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย Silicon Power ตัวนี้ก็คือ Portable SSD แบบจิ๋วนะทำให้สามารถใช้งานได้เหมือนแฟลชไดรฟ์เสียบได้ทั้ง USB Type A Type C Interface USB สามจุดสอง
Okay.
เหมือนกันทุกอย่างเลยนะทั้ง สอง ตัวนี้ แต่สิ่งที่มันต่างกันชัดเจนมากๆ นอกจากเรื่องความจุแล้วนะครับก็คือในเรื่องของความเร็วในการอ่านเขียนนะ จากผลทดสอบนะครับความเร็วในการอ่านของ Silicon Power เนี่ยเร็วกว่าเกือบ สาม เท่า ความเร็วในการเขียนนี่ก็ต่างกันถึง สิบ เท่ากันเลยทีเดียว ลองโอนไฟล์วิดีโอขนาด สองจุดแปดเก้า กิกเนี่ยตัว Kingston ใช้เวลาประมาณ สาม นาทีกว่าๆแต่ตัว Silicon Power เนี่ยใช้เวลาแค่ สิบ วินาทีเท่านั้นเร็วกว่าแบบคนละโลกเลย สรุปแบบง่ายๆนะครับถ้าใครเน้นความจุราคาประหยัดก็ใช้เป็นแฟลชไดรฟ์นะ แต่ถ้าใครที่เน้นความเร็วเน้นโอนไฟล์จริงจังเนี่ยแนะนำเป็น Portable SSD คุ้มกว่าแน่นอน ประหยัดเวลากว่าเยอะ